คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลย เรามาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ โดยนี้อันนี้เป็นสูตรของปู่เศรษฐีนะครับ เป็นสูตรเราดูข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ในสูตรของมหาเศรษฐีนั้นเป็นการดูเลขกำลังวันประกอบการตัดสินใจนะครับเรามาดูในสูตรของการเดินสถิติย้อนหลังก่อนนะครับ ก่อนที่ไปดูงวดล่าสุดแล้วก็งวดที่จะไปกันนะครับ ปู่เศรษฐี สิบเจ็ด มกราคม หกห้า แรมหนึ่งค่ำเดือนสองนะครับ อันนี้คือต้นปี หกห้า อะไรทีเดียวนะครับ ในงวดนั้นออกอะไรออก หนึ่งห้าเก้า กับ เก้าสอง หนึ่งห้าเก้า เก้าสอง นะครับ แต่ที่เราจับคู่ไว้อันนี้คืออันนี้คือตัวเลขตามสถิตินะครับที่สูตรของโบราณนะครับ ลงไว้เรียบร้อยนะครับ ผมจะดูในส่วนของตัวเลขคู่แล้วกัน เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง เก้าศูนย์ หกเจ็ด หกห้า หกสอง หกศูนย์ เจ็ด เจ็ด เลขกลุ่มนี้นะครับนั่นที่ผมจับคู่มาให้นะครับ กรณีงวดนั้นออก หนึ่งห้าเก้า กับ เก้าสอง หนึ่งห้าเก้า เก้า หนึ่งห้าเก้า กับ เก้าสอง ครับ อ่า หนึ่งห้า ออก อ่า ออก หนึ่งห้าเก้า มา เก้าห้า อ่า มาห้างสองตัวล่าง เก้าสอง เก้าสอง ตรงครับ มาสองตัวบน สองตัวล่างครบครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้า ครับ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามนะครับ ในงวดนั้นออกอะไร ออก สามศูนย์แปด กับ สามศูนย์ สามศูนย์แปด กับ สามศูนย์ ใช่ปะ สามศูนย์แปด กับ สามศูนย์ เราเข้ามาดูในตัวเลขในสูตรของตารางสูตรโบราณกันนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าดูในส่วนของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามนะครับ ในตัวเลขมีอะไร ศูนย์แปด สองตัวบนออก ศูนย์แปด ศูนย์แปด มี แปดห้าแปดศูนย์ นะครับ ดังนี้เลยที่จับคู่ไว้นะครับ สามารถรับชมที่ทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับ นี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ มันสามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติใน ไอ จี นะครับในอ่าในในระบบ ไอ จี นะครับก็อาจจะไม่ได้ดูย้อนหลังแต่ว่าถ้าไปดูในช่อง YouTube ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ศูนย์แปดออกอ่าจับคู่ไว้อ่าออกแปดศูนย์ออกศูนย์แปดออกจับคู่ไว้แปดศูนย์ครับ ส่วนข้างล่างข้างล่างมาแค่ตัวเดียวเองมาแค่เลขศูนย์เท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้เท่ากับว่ามาสองตัวก็โอเคแล้วนะ ต่อมาครับของบุตรเศรษฐี สักครู่ครับ ของบุตรเศรษฐีเอ่อสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับแรมสองค่ำเดือนสามแรมสองค่ำเดือนสาม แรมสองค่ำเดือนสามนะครับในงวดนั้นออกอะไรออกก็ห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ด นะครับ แรมสองครับเรามาดูครับ อันนี้คือตัวเลขในตารางสุดกลางนะครับ ของบุตรเศรษฐี เราจับคู่ไว้มีสองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สองหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะครับในงวด ในงวดนั้นออกเก้าอ่าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด สองมาสองตัวล่างอันนี้ห้าเจ็ดอันนี้มาตรงๆครับปังมากแม่ นะครับเราก็มาดูในส่วนของอ่านี่ครับ ของบุตรเศรษฐีครับ <coughs> บุตรเศรษฐีประจำที่หนึ่งมีนาคมหกห้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนสามแรมสิบสี่ค่ำเดือนสามนะครับ ในตารางในตัวเลขสูตรโบราณก็จะมีห้า อ่าศูนย์เจ็ดแปดห้าแล้วก็สี่แล้วก็เลขเสริมกำลังคือเลขห้าเลขหนึ่ง เข้ามานะครับแล้วก็นำมาจับคู่ นะครับจับคู่ในสูตรโบราณก็ในงวดนั้นจะออก ออกอะไรเอ่ยออกมีเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ห้ามีไหมเดี๋ยวดูศูนย์ห้าดูสองตัวก่อน ศูนย์ห้ามาตรงๆปัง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 สุดปังเลย นะครับในงวดนั้นก็หลายๆคนก็น่าจะรวยกันไป นะครับ แต่บางคนมองมองข้ามไงว่าสูตรไม่มีค่านะครับ มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะ อ่าฮะ ต่อมาครับในส่วนของศูนย์ห้ามาศูนย์ห้าสรุปว่าปุเศรษฐี งวดของหนึ่งมีนาคมมาปังๆตรงๆนะครับ สุดยอดมากเลย นะครับ ต่อมาครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ เอ่อปุเศรษฐีสิบหกมีนาคมใช่ไหมสิบหกมีนาคมหกห้า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ในงวดนั้นออกเลยนะเดี๋ยวขอดูก่อน ออกเอ่อ แปดหกเจ็ดใช่ปะ แปด หกเจ็ดและ ศูนย์สาม แปดหกเจ็ดและศูนย์สามนะครับ มาแต่เลขมาเลขแปดครับข้างบนมาเลขแปด มาเลขแปด มาเลขเจ็ดขาดเลขสิบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างข้างล่างมาเลขศูนย์อย่างเดียว ข้างล่างมาเลขศูนย์ แต่ที่จับคู่มี จับคู่ไม่มีนะครับในงวดนี้รู้สึกจะหลุดไปนะครับแต่ว่าเราต้องตามนะครับ อ่ะในงวดของหนึ่งเมษายนหกห้านะครับ ออกขึ้นหนึ่งข้ามเดือนสี่ ขึ้นหนึ่งข้ามเดือนสี่นะครับในงวดหนึ่งเมษาออกอะไรหกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ใช่ปะ มี หนึ่งแปดนะหนึ่งแปด หนึ่งแปดรู้สึกไม่มีนะในเนี้ยแต่จับคู่นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์มาไหม หนึ่งศูนย์ไม่มีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะมันเป็นสูตรโบราณเนาะหกหนึ่งแปด มีหกไหมหกมีเราก็นับดูนับเป็นตัวนะครับอ่ะหก หก มาหนึ่งตำแหน่งนะครับข้างล่างมาข้างล่างมาไหม ข้างล่างมาเลขศูนย์มาข้างบน มาข้างบนหนึ่งตำแหน่ง ข้างล่างหนึ่งตำแหน่งเองเนาะ อ้าวโอเคเออมีเลขศูนย์ตรงนี้ เลขศูนย์เออมาอย่างอ่ะ มาบนหนึ่งตำแหน่งข้างล่างหนึ่งตำแหน่งมานะ โอเคเราก็ต้องสู้ในงวดต่อไปเรามาดูนะครับ อ่า ในสูตรของบุตรเศรษฐีครับเข้าตั้งอ่านี้สิบหกเมษายนหกห้าแรมหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับเรามาดูที่ งวดนี้กันบ้าง นะครับว่าจะเป็นตัวเลขใด นะครับ อ่ะในงวดนี้นะครับของบุตรเศรษฐีก็จะมีในส่วนของตัวเลข เจ็ดครับ สี่ครับแล้วก็หนึ่งครับ แล้วก็ตัวเลขรองมาคือสาม สี่ นะครับอ่ะลองดูตัวเลขนี้ที่เสริมเข้ามา สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวเลขนะ โอเค ไปดูคู่กับของมหาเศรษฐีได้ของมหาเศรษฐีมาทั้งบนทั้งล่างตรงๆนะแต่ว่าดูเอาไปเทียบกันก็ได้นี่เลย อันนี้เป็นตัวเลขที่เสริมเข้ามานะครับอ่ะต่อมาเราก็มาดูในส่วนของตัวเลขที่เป็น เลขจับคู่นะ จับคู่ให้เลย นะครับเผื่อเช้านี้ใครไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเองนะ ลอตเตอรี่มีเยอะเลยฮะช่วยแม่ค้าช่วยพ่อค้าแม่ค้าซื้อด้วยนะครับ เอามาดูนะตัวเลขที่จับคู่มาได้ก็เป็นเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เห็นในบางแผงนะครับเห็นลดราคากันนะเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทหรือไม่อาจจะต่ำกว่านั้นด้วยนะครับลองไปดูตามแผงนะ ไปซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก็ได้งวดนี้ลอตเตอรี่ไม่แพงเลยนะ เจ็ดสาม อันนี้คือที่ผ่านไปเองนะ เจ็ดแปด ไม่รู้กำลังซื้อลดลงหรือเปล่าหรือว่ายังไงแล้วก็เจ็ดหก นะครับ อาจจะเป็นช่วงคุณจะได้ลอตเตอรี่ราคาถูก ถูกลงนะจริงๆลองไปลองคุณลองไปเลือกซื้อดู เจ็ดหก สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่หก หรือว่าคนไปฉลองกันเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งหก สามแปด สามหก แล้วก็ แปดหก นะครับ อ่ะ ตามกันต่อนะครับ แล้วก็สูตรโบราณเนาะ สูตรโบราณเราก็ไม่รู้ว่าจะมาอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าจริงๆบุตรเศรษฐีก็นะครับ ก็เดิน เดิน ถามว่าเดิน เดินสำหรับผมก็ผมเอาไว้เทียบด้วยนะครับ แต่บางงวดก็มาดีเลยนะครับ แต่ส่วนมากสถิติเขามักจะมาตัวกลับนะครับ จะมีบางอันที่เขาจะมาใจดีใจดีมาตรงๆนะครับ หรือไม่ก็มาสามตัวตรงเลยนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่งวดเนาะ โอเค เข้ามาจำแบบเทียบกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ